ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกคนทุกคนนะครับเนาะ วันนี้พ่อใหญ่เชิญก็ จะมา ทำแก๊สนะครับหัวแก๊สนะครับ หัวแก๊สมันดำ มันแดงนะมันออกสี ส้มๆแดงแล้วมันก็จะทำให้หม้อดำนะครับ เรามาดูกันครับว่าจะแก้ไขแบบไหนครับพี่น้อง นี่ครับ หัวแก๊ส นี่เลยครับหัวแก๊สมันดำนะครับ คน ก็เจอปัญหาแบบนี้เนาะ ไม่ว่าที่ไหนก็เจอแต่ปัญหาพ่อใหญ่เชิญเจอปัญหาแบบนี้มาเยอะเลย แต่ จะแก้ยังไงนะครับ วิธีการแก้ คือทำ ปรับแล้วนะครับ อย่างตัวนี้นะเราปรับลม ออกให้เยอะละ จะออกแค่ไหนมันก็ยังดำอยู่ นะครับ วิธีการแก้จะแก้ยังไงเดี๋ยวพ่อใหญ่เชิญจะทำ นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะ เป็นผลสำเร็จหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่เชิญจะหา ค้อนสักดวงก่อน อยู่ตรงไหนเนาะค้อน หาค้อนมาเคาะสักหน่อยเนาะ ค้อนอยู่ที่ไหนเนาะ ครับสำหรับลอตเตอรี่ หรือหวยงวดนี้นะครับวันที่1พฤศจิกายน 2565 นะครับพี่น้อง เลขที่ได้มานะครับมาล่าช้าหน่อยแต่ก็ต้องมานะครับพี่น้อง ถูกไม่ถูกก็ไปอีกเรื่องนึงนะครับ เลขเพิ่งได้มานะครับ เลขที่ได้ก็มี75ตัวเดียวนะครับ ถ้าเป็นเลข3ตัวก็เอา3ใส่ก็แล้วกันเนาะไม่รู้ว่าจะใส่ตรงไหนก็แล้วแต่พี่น้องนะครับ ว่าจะใส่ตรงไหนครับ ก็ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยทุกคนทุกคนนะครับในวันนี้ ครับผมครับตอนนี้ก็ใกล้จะออกแล้วครับพี่น้อง นี่ ใกล้จะออกแล้ว นี่ครับ โอ้โหออกยากมากๆเลย โอ้โห ยังไม่สวม ว้าย นี่ออกแล้วครับพี่น้อง เคาะหน่อย ก็หมายความว่าสนิมมันกินเนาะ นี่ ดูสนิม สนิมมันกินไปเยอะ มันก็เลยเกิดดำ ดูคราบสนิม เต็มเลย เดี๋ยวเคาะ ออกก่อนครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับเดี๋ยว ใส่คืนไปเลย นะครับล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ใส่คืนไปได้เลยครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับพี่น้อง แล้วตอนนี้ ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องตอนนี้ก็จะใส่คืนเนาะ ก็สอดสนิมมันขึ้น ไม่เป็นไร ไม่ต้องไปหา ไม่ต้องได้ไปหา น้ำมันมาใส่ละ เราใส่คืนได้เลย เพราะน้ำมันมาใส่แล้วก็ ความร้อนเผาไหม้อีกอยู่ดี ปึ๊บนี่แน่เสร็จแล้วครับ คราวนี้ ก็ตอนนี้ก็ประกอบเรียบร้อยก็ จะใส่ ถังนะครับนี่เลยเดี๋ยวจะใส่ถังพอดีถัง แก๊สไม่อยู่ <laughs> ถังแก๊สไม่อยู่เดี๋ยวรอถังแก๊สแป๊บเดียวครับเดี๋ยวพ่อใหญ่เชิญจะเอามาใส่ให้นะครับพี่น้อง แล้วคอยดูที่ว่ามันจะเป็นยังไง ครับหลังจากที่ ถังแก๊สมาแล้วนะครับ ได้ถังแก๊สมาแล้วก็จะลองดู นะครับ เปิดเลย ว้าวไม่ต้อง อันนี้ ตัวนี้ตรงนี้ก็ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย ที่จุดอยู่ไหนนะที่จุด ที่จุดอยู่ไหนนะ เอาลองมาจุดกันดูคราวนี้ ตัวนี้เป็นตัว ต่อไฟจุดไฟ ตัวนี้ก็จะเร่ง พอเร่งเสร็จแล้วก็จะปิดตัวนี้ นี่เลย อันนี้ไฟก็ไม่แดงแล้ว ก็ออกมาสวยงาม เร่งไงก็ไม่แดง โอเคตอนนี้ นี่เป็นวิธีการล้างหัวมันก็สนิท ก็ได้แค่
เป็นอย่างไรที่ว่ามันไฟดำ
ตรงนี้
ที่มันลุกแดงๆนี่ก็ต้องใส่ไฟดำแล้วเนาะ
ที่มันลุกแดงๆเนี่ยมันเป็นกับสนิม
อืม
สนิมมันติด สนิมมันเยอะมันผ่านสนิม
นั่นน่ะเขาก็ว่านะให้เอาแง่ก็มาซ่อน
มันไหม้สนิม
ก็มาซ่อนให้แง่
ผ่านสนิม
เขาบอกว่ามันแง่เอาลวดเอาอย่างแง่
ต้องเคาะออกมาเลยเคาะออกมาล้าง
เออแง่แล้วเคาะนะ แง่แล้วเคาะก็เอา
ครับพี่น้องตอนนี้ก็ เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย
เอ้า
ก็พร้อมที่จะ
ได้เขาเรียกโทรศัพท์เขาตัวเนี้ย
ใช้งานแล้วนะครับพี่น้อง
ได้ยินเสียง
ก็สมบูรณ์ ก็เราต้องหมั่นทำเนาะต้องหมั่นทำหมั่นล้างเคาะออกถอดออกมาแล้วเคาะออกล้าง ทำความสะอาดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ
ไป
ทำอะไรนะคราวนี้
แก๊สกระเปียงวะ
วันนี้ใส่ชุดวันนี้เหรอ
วันจันทร์ไม่
ครับตอนนี้
จำไม่ได้เหรอใส่ชุดอะไรบอกถามย่าสิย่าลืมหรือยัง
พ่อใหญ่เชิญก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ในคลิปนี้ก็จะ
วันนี้วันอังคารใส่ชุดนักเรียนวันอังคาร
เออ
มาทำให้ดูเนาะว่าวิธีการล้างยังไงนะครับก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้นะครับคลิปสั้นๆก็จบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
วันอังคารใส่ชุดนักเรียน